ลัคนาราศีกันย์ สิบหก วันต่อจากนี้ งานก็ดีดีและแถมมีโชคลาภเยอะด้วย ได้จากไหนคลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็ต้องบอกข่าวดีนะครับ ของชาวลัคนาราศีกันย์ครับ เพราะว่าดาวพุธครับกำลังโคจรมาให้โชคลาภทรัพย์สินเงินทองครับ ดาวพุธเป็นดาวตัวเราเองนะครับ และดาวการงานครับกำลังโคจรไปสถิตอยู่ในภพลาภะครับ นี่แหละครับ ใครทำงานนะครับ จะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ตัวเองทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับ จังหวะนี้นะ และถามว่าอยู่นานแค่ไหนครับ อยู่ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมครับ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับ ถึงจะใช้เวลาประมาณครึ่งเดือนนะครับ แต่ถ้าเราทำให้ดีๆ ครึ่งเดือนนี้ก็รวยได้นะครับ อ่า รู้ไว้เลยนะครับ ว่าเป็นจังหวะที่ดีมาก แต่ก็ใช่ว่าจะดีสำหรับทุกคนนะครับ ของชาวลัคนากันย์ เพราะขึ้นอยู่กับพื้นดวงของเราตอนเกิดนั่นเองนะครับ ก็ต้องไปดูกันแหละครับ ว่าดาวพุธตอนเกิด เราอยู่ราศีอะไรภพอะไรนะครับ จะมีผลอย่างแน่นอนครับ ใครรู้แล้วรอฟังครับ เพราะเราจะเจาะลึกถึงพื้นดวงกันเลย แต่ถ้าใครยังไม่รู้ครับ ไปดูหน้าปกคลิปแบบนี้นะครับ ฝากลิงก์ไว้มุมบนขวามือ เข้าไปฟังเข้าไปผูกดวงก่อนได้นะครับ ก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับ เราก็เช็คเลยครับ นี่ครับ ลัคนากันถูกต้องครับ เราก็ดูเลขสี่อยู่ไหนครับ นี่ครับ เลขสี่อยู่ที่ราศีกรกฎภพลาภะนั่นเองนะครับ พออาจารย์พูดถึงภพนี้ ราศีนี้นั่นแหละเป็นความหมายของเราอย่างแท้จริงครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราเริ่มที่ดาวพุธสถิตราศีมีนตั้งแต่เกิดนะครับ อันนี้นะครับ ดาวพุธเล็งลักครับ อยู่ในเรือนปัตตนิครับ คู่ครองหุ้นส่วนความรัก แปลว่ามีเกณฑ์นะครับ ที่จะได้เงินโชคลาภเงินทองเนี่ย ได้จากแฟนก็ได้นะครับ โอ้โห เรียกว่าหุ้นส่วนอีก อ่า หรือเสี่ยงโชค เอาเลขแฟนไปซื้อครับ ไปซื้อกับแฟน มีมุมที่จะถูกครับ การงานพยายามอย่าทำคนเดียวครับ หาคนทำร่วม ร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยกันรวย ช่วยกันสำเร็จครับ อันนี้นะครับ ก็ดีอย่างแน่นอนนะครับ แต่ก็ต้องฝากนิดนึงครับ เพราะดาวพุธได้ตำแหน่งเป็นนิดและเป็นปะนะครับ แสดงว่าถ้าทำเท่าเดิมได้ไม่เยอะครับ เห็นไหมนี่แหละคือสาเหตุทำไมบางคนได้มากได้น้อย ก็เป็นป่าครับ เป็นนิดมันก็ต้องได้น้อย แต่ถ้าขยันล่ะครับ เมื่อเรารู้ก่อน เราทำสองเท่าสามเท่าสี่เท่าห้าเท่าครับ ยอมเหนื่อยหน่อย ได้เยอะเช่นเดียวกันครับ ต่อไปครับ ดาวพุธตอนเกิดนะครับ อยู่ราศีเมษครับ อันนี้อยู่ในเรือนมรณะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะได้ยากครับ จะได้ไม่เยอะก็ว่าได้นะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าอยากจะได้ต้องทำยังไงครับ โอ้โห ทีนี้ต้องขยันเลยนะครับ อยู่ในบ้านดาวอังคารด้วยต้องสู้ ต้องบู๊ ต้องลุยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ถ้าไปทำอะไรเกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเดินทางบ่อยๆ ไม่อยู่กับที่ครับ โอ้แล้วแก้ปัญหาซ่อมแซมตกแต่งต่อเติม มือสอง ไอ้นี่ดีนะครับ จะทำให้เราได้โชคได้ลาภครับ อ่า รู้ไว้เลยครับ ทำแบบนี้นะครับ แล้วจะดีกับตัวเราครับ สู้ๆหน่อยนะครับ ต่อไปครับดาวพุธสถิตราศีพฤษภมาตั้งแต่เกิดครับอันนี้ดีครับเพราะว่าไปอยู่ในภพสุภะครับ สุภะแปลว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมาช่วยเหลือเกื้อกูลในการทำงานนะครับหรือมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์อันนี้ได้หรือใครทำเกี่ยวกับ ต่างประเทศ Import Export นะครับการขายการเจรจาการซื้อการขายตอนนี้ลุยได้เลยนะครับจะดีนะหรือไปทำบุญเสริมดวงหน่อยก็ได้เพราะสุภาพแปลว่าวัดวาอารามได้ด้วยเห็นไหมก็จะมีนะหรือเดินทางไปหน่อยสิครับดวงนี้ยังไงเกิดอีกที่หนึ่งไปได้ดีอีกที่หนึ่งครับจะไปซื้อจะไปเสี่ยงก็ไปเสี่ยงไกลๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมีมุมที่จะถูกนะครับ ต่อไปครับ ดาวพุธสถิตราศีมิถุนมาตั้งแต่เกิดครับอ่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าดีนะครับเพราะดาวพุธได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีที่แปลว่ามั่นคงเป็นของเราเองไปอยู่ในเรือนการงานเนี่ยแสดงว่าดวงนี้โชคลาภทรัพย์สินเงินทองโอ้โหต้องทำงานให้เยอะๆสิบหกวันนี้ต้องทำให้เต็มที่ทำให้สุดๆไปเลย นะครับงานดีก็แปลว่างานเจริญก้าวหน้าใครเป็นเจ้าของกิจการก็เปิดตัวสินค้าใหม่ได้เลยจะขายดีมากนะครับ ใครทำงานประจำโดยเฉพาะพวกงานที่ต้องติดต่อเจรจาค้าขายจะมีงานเข้ามาเยอะหรือค้าขายดีได้ incentive ได้โบนัสได้คอมมิชชั่นไปพูดเลยครับปากเปิดเงินมาร่ำรวยครับโอ้ยินดีด้วยครับ อ่าและอันนี้ก็ดีไม่แพ้กันครับ ดาวพุธสถิตราศีกรกฎนะครับมาตั้งแต่เกิดครับโอ้โหอันนี้ถือว่าดีเดิมดีจรมาดีอันนี้จะได้โชคได้ลาภสำเร็จทรัพย์สินเงินทองร่ำรวยครับโอ้โหเรียกว่าทับจุดเกิดเลยนะครับตรงนี้เอาละครับทำเลยหรือจะพูดจะเจรจาจะสื่อสารโซเชียลออนไลน์ทำไปเลยครับ เห็นเงินเห็นทองมากันแบบรัวๆเลยครับนี่แหละรู้แล้วทำเยอะๆเลยนะครับ อ่าต่อไปครับดาวพุธสถิตราศีสิงห์ตั้งแต่เกิดครับ อันนี้นะครับอยู่ในเรือนวินาศแต่วินาศนี้ไม่ธรรมดานะครับเพราะดาวพุธได้ตำแหน่งมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบันฟันฉงเฉง สองครับ ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองโอ้โหอันนี้นี่ แสดงว่าจะมีเกณฑ์ได้อะไรเบิ้ลเบิ้ลได้หลายทางนะครับตรงนี้รู้ไว้เลยสองเรือนวินาศแปลว่าอะไรแดนไกลแปลว่าควบคุมไม่ได้แปลว่าแก้ปัญหา มือสองตกแต่งต่อเติมเนี่ยทำไปเลยครับ ทำอยู่เบื้องหลังลับๆไม่ต้องเปิดเผยหรือเบื้องหลังในที่นี้ก็หมายความว่าออนไลน์โซเชียลไงไปทำเลยครับในโลกออนไลน์โซเชียลโปรแกรมต่างๆเนี่ยจะประสบความสำเร็จเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่ได้ยังได้อยู่นะแต่ต้องทำตามที่บอกนะครับแล้วจะดีครับ อ่าต่อไปครับทีนี้ดาวพุธทับตัวครับตั้งแต่ราศีกันครับอันนี้ได้ทั้งเกษตราธิบดีและมหาอุดอันนี้คือยิ่งใหญ่มาก ก็ตัวเรานี่แหละแสดงว่าโชคลาภนี้เกิดจากความรู้ความสามารถเกิดจากฝีปากเราคิดพูดอ่านเขียนทำไปเลยครับได้เยอะไหมเยอะครับเพราะเป็นอุดแปลว่ามากมายเวลิมัตครับเป็นเกษตรอีกก็มาเต็มๆมาแบบเนื้อเนื้อเน้นๆนอนมาเลยเห็นไหมนี่แหละครับมันต้องดูพื้นดวงไงถึงจะรู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ได้มากได้น้อยอย่างนี้ได้มากร่ำรวยแน่นอนครับ ต่อไปครับ ดาวพุธไปอยู่ในเรือนการเงินครับคือราศีตุลนั่นเองนะครับนำหน้าลัคนาโอ้โหใครเกิดจังหวะนี้ก็ดีใจด้วยนะเพราะปากพารวยเจรจาออนไลน์โซเชียลได้หมดเลยนะครับและเป็นดาวการงานงานก็อยู่ในเรือนการเงินเนี่ยดวงนี้ต้องเป็นเจ้าของกิจการนะครับทำมากรวยมากในช่วงนี้ก็ทำให้เต็มที่เลยครับสิบหกวันนี้เนื้อเนื้อเน้นเน้นเต็มเต็มร่ำรวยแน่นอนครับ ทำไม่ได้มีดาวคู่ศัตรูมาเบียดเบียนนะครับอันนี้คือเราทายให้นะ ต่อไปครับ ดาวพุธเราไปอยู่ราศีพิจิกตั้งแต่เกิดครับ อันนี้ไปอยู่ในเรือนสหัสชะครับก็จะเบาลงอ่าไม่มากมายกำลังดีแต่ต้องไปพูดไปเจรจาไปติดต่อพบปะเข้าสังคมสื่อสารออนไลน์โซเชียลโอ้โหทำเยอะหน่อยแล้วอยู่บ้านดาวอังคารอีกบางครั้งก็ต้องมีพลิกแพลกซิกแซง มีฝ่าฟันมีสู้มีลุยนะครับเหนื่อยหน่อยครับแต่จะดีครับเพราะอยู่ในภพลาภะนะทำแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปกันบ้างครับ ดาวพุธนะครับอยู่ราศีธนูมาตั้งแต่เกิดครับ ราศีธนูนี่ภพพันธุครับ พันธุเนี่ยแปลว่าบ้านรถที่ดินอสังหาริมทรัพย์แสดงว่าช่วงนี้ดูแล้วนะถ้าใครทำเป็นพวกเซลล์ขายรถขายบ้านขายอสังหาที่ดินมือหนึ่งมือสองนะครับโดดเด่นได้โชคได้ลาภขายดี หรือไปคุยหรือธุรกิจกงสีอ่ะบางทีก็มีธุรกิจครอบครัว Family Business โอ้โหช่วงจังหวะนี้คุยสื่อสารเจรจาทำได้เลยนะจะดีแต่ก็ต้องบอกว่าได้ไม่เยอะเพราะดาวเป็นปะครับปุปูปะปะต้องทำสองเท่าสามเท่าเลยนะ แล้วจะดีและแถมที่สำคัญไปอยู่ในบ้านดาวพฤหัสต้องใช้ความรู้สติปัญญาเยอะเหมือนกัน ที่จะนำมาให้เกิดโชคลาภทรัพย์สินเงินทองแต่ทำไปเถอะครับดีแน่นอนครับ อ่าต่อมาครับ ดาวพุธไปสถิตราศีมังกรตั้งแต่เกิดนะครับ อันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าโปรเจกต์ครับงานระยะสั้นๆงานเป็นจ็อบๆทำไม่นานไม่เกินหนึ่งเดือนเสร็จได้ยิ่งดีอันนี้ทำไปเลยนะพวกฟรีแลนซ์พวกงานเป็นเคสๆคนๆหลังๆลายๆไปเนี่ยโอ้โหอันนี้แจ๋วนะครับจะเงินทองจะเข้ารัวๆแต่ก็อยู่ในบ้านดาวเสาร์เนาะ มีมุมต้องไปสัมพันธ์กับคนมีอายุหน่อยก็ได้ของเก่าของเก็บอะไรเงี้ยของโบราณยิ่งดีครับจังหวะนี้นะอ่าหรือลูกหลานบริวารก็ได้ มีส่วนจะมาให้โชคลาภทรัพย์สินเงินทองเราได้ด้วยนะครับตรงนี้อ่าทำเป็นเล่นไปนะหรือถ้าเสี่ยงโชคซื้อกับคนอายุน้อยกว่าสิครับก็มีมุมที่จะถูกได้เช่นเดียวกันเลยนะเพราะว่าดาวตัวเองอยู่ในภพปุตตะโอ้โหรู้เลยว่าชอบเล่นชอบเสี่ยงจริงไหมล่ะครับคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับตรงนี้ แต่ก็มีมุมที่จะถูกด้วยเห็นไหมเพราะดวงดีถ้าดาวพฤหัสก็เลงอีกโอ้โหสุดยอดเลยนะครับจังหวะแบบนี้นะ สุดท้ายครับ ดาวพุธครับ อยู่ในราศีกุมมาตั้งแต่เกิดครับ อันนี้อยู่ในเรือนอลินะครับ แปลว่าไม่ได้มาง่ายๆครับ ต้องเหนื่อย ต้องลำบาก ต้องแก้ปัญหา อยู่ในบ้านราหูคู่ศัตรู โอ้โห เรียกว่าซิกแซกพลิกแพลงแก้ปัญหาสุดๆครับ เหนื่อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าถ้าอยู่ในราศีกุมเนี่ย ถ้าไม่ได้ก็อย่าแปลกใจหรือได้ก็ได้ไม่เยอะนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจด้วย แต่ก็มีตัวช่วยนะ เพราะว่าท่านได้เป็นเทวีโชคครับ เทวีคือผู้หญิงหรือนารีอุปถัมภ์ไปคุยกับแม่ ไปคุยกับแฟนจะเป็นผู้หญิง ลูกค้าเป็นผู้หญิงนะครับ พี่ป้าน้าอาจะเป็นผู้หญิง อะไรที่เกี่ยวกับผู้หญิงไปดีลไปเจรจาไปติดต่อที่เป็นตัวช่วยได้ดีเลย เขาจะให้โชคเพราะเขาจะอุปถัมภ์นะครับ ก็เรียกว่าพอให้เรามีโชคลาภทรัพย์สินเงินทองได้บ้างเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ หรือไปทำออนไลน์เยอะๆ ทำตอนกลางคืนเยอะๆครับ อันนี้จะเห็นเงินเห็นทองได้มากกว่าตอนกลางวันนะครับ นี่แหละครับ เห็นไหมครับ เปิดเผยเลยช่องนี้ช่องเดียวเลย รู้ลึกถึงพื้นดวงเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วใครได้ดาวพุธอยู่ตรงไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ จะได้ร่วมแสดงความดีใจ แล้วถ้าใครอยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวา ฟังต่อได้เลยนะครับ เพราะจะอธิบายแบบละเอียดเลยว่าดูแล้วได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไร และภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลอีกครับ มีไว้ดีอย่างไรไปฟังกันได้เลยครับ แล้วท่านใดที่ฟังแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ และแน่นอนครับ ช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนแล้วครับ จึงเป็นช่องมหาชนนะครับ ที่ผู้คนให้การยอมรับแม่นยำและเชื่อถือได้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแบบนี้ทั้งหมดอีกครั้งด้วยนะครับ เพราะอาจารย์จะส่งคำทำนายล่วงหน้าครับ เป็นเหมือนเลขาส่วนตัวครับ ส่งไปให้ฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนไงครับ แล้วใครที่กดติดตามกดกระดิ่งและแชร์คลิปทันทีนะครับ อาจารย์เกตก็ขอให้ผลบุญที่ได้ทำมาครับอวยพรให้ทุกท่านสำเร็จร่ำรวยมากๆมีโชคลาภสมหวังตลอดไปเลยนะครับ แล้วก่อนจากกันไปครับ อาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับ มีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับ และมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับ ให้สีอะไรไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับรู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับสี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับบูชาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ สิบ ดวงครับ บวกดาวจรอีก สิบ ดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ สิบ ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวง แอดไลน์ at sign เกรทเทวาหกห้านะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับ ในการเชียร์สินค้านะครับ เพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขาย จากภาพที่เห็นนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับ และยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับ และเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ สนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ และที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับ ฝากวันเดือน ปีพศเกิดครับ เวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับ ช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับ ตรงนี้ และจังหวัดเกิดนะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับ เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับ และพบกันครับ อาจารย์เกรทเทวา